เอ้า ทำไมยังเป็นไฟเหลืองอีกอะ พี่เผือก เผือก ไอ้เผือก
ครับ
พูดไม่เข้าใจเหรอไงบอกว่าไฟแต่งหน้าก็เป็นไฟขาวอะพูดไม่รู้เรื่องเหรอ ปิดทำไม
โอเค
หลอด LAMPTAN LED รุ่นเปลี่ยนได้ 3 แสงในหลอดเดียว
เดี๋ยว พูดไม่รู้เรื่องทำไมเปิดไฟทิ้งไว้ เดี๋ยวขโมยก็ขึ้นบ้านอะ นี่คนหรือ
รุ่นเปิดเองกลางคืน ปิดเองกลางวัน
นี่ ไล่ยุงให้ลูกด้วย
จ้ะ อ่ะเดี๋ยว ดูดีๆนะ
ทำบ้าอะไรอะ แล้วจะเอาอะไรไล่ยุงให้ลูก
เอ้านี่ไง ยุงไปแล้ว
หลอด LAMPTAN LED รุ่นไล่ยุงและแมลง
พี่เผือก ไฟสว่างอ่ะลุกไปหลีให้หน่อยดิ แต่อย่ามืดมากนะ สว่างได้นิดๆแต่อย่าสว่างไป
<laughs> เยอะนะเราอ่ะ
ยื่นมือถือมาทำไมอ่ะ
ก็เอาที่สบายใจเลยเนาะอยากได้ไฟแบบสว่างมากใช่ไหมนี่ หรือจะสว่างน้อยเลื่อนกลับมา อยากได้ไฟขาว นะ อยากได้ไฟสีไหม เปลี่ยนอีกสักสีหนึ่งอยากฟังเพลงกดตรงนี้ อ่ะเรียบร้อยจัดการเองจบนะนอนละ
เฮ้ยเลิศอะ แต่อยากให้ปรับให้อ่ะ
แม่
ชุดโคม LAMPTAN LED รุ่นใช้มือถือปรับความสว่างสีแสงได้ตามใจ แถมมีลำโพงฟังเพลงด้วยนะ
พี่เผือก
ครับ
นานๆทำเค้กทีอ่ะช่วยชิมหน่อยดิ
โอ้โห อีกนิดเดียวแล้วเนี่ย
โทษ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 
นี่ถ้าไม่ได้หลอดไฟใหม่ก็เละเหมือนเดิม
ครับ ก็หลอด LAMPTAN LED 3 in 1 เป็นทั้งหลอดไฟ ไฟฉุกเฉิน และถอดเป็นไฟฉายได้ แค่นิ้วสัมผัส LAMPTAN LED Emergency 3 in 1
ลูกจ๋าคืนนี้แม่ขอนอนด้วยนะ เหมือนเดิม กลางคืนทางมันมืด แม่ไปเข้าห้องน้ำลูกจะได้ไปช่วยเปิดไฟให้แม่หน่อยเนาะ นะ
เดี๋ยวคืนนี้ยังไงแม่นอนห้องนู้นดีกว่า
ฮะ โอ้ยตายแล้ว ทำไมใจดำคนแก่อย่างนี้ แกไม่สงสารคนแก่แม่เหรอทางเดินมันมืด ถ้าฉันเดินหกล้มหัวฟาดพื้นจะทำยังไง
โอเคนะครับแม่งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปนอนก่อนนะครับ
คุณไนนะแม่
หลอด LAMPTAN LED รุ่นสว่างเองเมื่อพบความเคลื่อนไหว
อร่อย
อาชิว
จ้า ทำบ่อยๆเนาะจะได้เก่งๆแล้วนี่ปิดแก๊สยังเนี่ย
ไปแล้วดิ
จริงอ่ะ
ไม่ใช่ก็ไปนั่งเฝ้าสิ
5 4 3 2 1นั่นไง มานี่เลย
ไปไหน
เออนะมาดูควันขโมงโฉงเฉงเนี่ย
มีเสียงด้วยเหรอ
ชัว
หลอด LAMPTAN LED รุ่นส่งเสียงเตือนเมื่อพบควันและแก๊สภายในบ้าน นี่คือหลอดไฟ innovation ที่ทุกบ้านควรมี หลอดไฟที่เปลี่ยนแสงได้ หลอดไฟที่เปิดเองตอนมืด ดับเองตอนสว่าง หลอดไฟที่ช่วยไล่ยุงและแมลง หลอดไฟที่ยังติดตอนไฟดับ และถอดเป็นไฟฉายได้ หลอดไฟที่สว่างตามความเคลื่อนไหว หลอดไฟเตือนภัยที่ตรวจจับควันและแก๊สได้ หลอดไฟที่ปรับเปลี่ยนแสงและความสว่างได้ตามใจด้วยแอปพลิเคชัน หลอด LED LAMPTAN นวัตกรรมความสว่างของชีวิต ประหยัดคุ้มค่า หาซื้อได้ที่ LAMPTAN ไบรท์สตูดิโอที่เดอะไบรท์พระราม 2 โฮมโปร โกลบอลเฮาส์บุญถาวร และร้านค้าใกล้บ้าน
ไปซื้อเลย